สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Silver Bullet นะครับ กลับมาในเกม Ben 10 นะครับ มา วายวายลุยเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับตัวอะไรกันบ้างนะครับ ดูจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเราต้องโดนลุมตลอดแมตช์นี้หรือในด่านนี้เราก็ต้องโดนลุมแน่ๆนะครับ มาถึงแล้วก็เจอหมาป่ากับโดนกากๆนะครับ เราจัดการหมาป่ามา ไอโดนเข้ามา จะโดนเลยหมาป่าก็เข้ามา ใครกลัวไม่มีคำว่ากลัวไว้วายโอ้ยโดนยิงไว้วายโดนยิง กินพืชไหมอ๋อมาดินี่นะไอโดนเนี่ยเราทำลายมันได้ง่ายมากครับแค่ตีทีเดียวมันก็ระเบิดแล้วแต่ไอพวกหมาป่าเนี่ยมันน่ารำคาญ หมาป่าขาวอะไรพวกนั้นอะ นี่มัมมี่ยิ่งโคตรน่ารำคาญอะ มาสิมันไม่หลับอ่ะเอ้ยหลับตัวหนึ่งมาเดี๋ยวจัดการให้หมดเข้ามาสิมีเท่าไหร่จะจัดการให้หมดจะจัดการให้หมดเข้ามาสิจะจัดการให้หมดมา เอามาซะเยอะเลยชิบหายมาแล้วมัมมี่ก็มาวะ โอ้ยมัมมี่ไซโคนโอ้ยการมาจัดการไอ้ไซโคนก่อนอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนตีที่กลับร่างเอ้ยเดี๋ยวกันก่อนเบนจามิน ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านอาฐานของช่างประปานะครับ ที่เขาลัดมอนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ ไปต่อไป ไม่รู้ว่าต้องเจอกับบอสอะไรไหมอุ้ยเลเซอร์ชิบหายนึกถึงไอ้นี่เลย Resident Evil 4 นะครับ ที่ลีออนต้องโดดข้ามเลเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แม้แต่ Devil May Cry 4 ก็ดัน เนโรหรือดันเต้นะครับ ที่ต้องข้ามไอ้พวกนี้ มาไวๆโดดข้าม โอ้โห โดนไปจิ่งหนึ่ง และนี้อ่ะ โอเค โดดดีๆ โดดดีๆอ้ายก็โดนไปจิ่งหนึ่ง รอบนี้กลับร่างเบนแล้วเดินนะครับ แล้วแปลงร่างโดดสวย โดนตลอดมาเป็นแคนนอนโบล ไป บิน มีอะไรมั่งเนี่ย อ้าว มาอีกแล้ว ทำไมมันมาเยอะกันจังวะ มันรู้สึกแบบ ดูเอาเปรียบอะโดนโกงนะครับ มันเยอะเกินบางทีอะไอ้พวกลูกกระจอกอะไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แต่จะมาก็เข้ามา เข้ามา เข้ามาให้หมด มีอีกไหม โอ้โหเยเคมาอีก3ตัว มาดิ มาแคนนอนโบลรู้จักไหม พลังของแคนนอนโบลแคนนอนโบลมาดิโอ้โห เลือดกูจะหมดแล้ว หมดแล้ว โอเค จัดการมันหมด เอาเป็นอัปเกรดใครดี ตัวอะไรดีครับ ฮีทบาร์ไหมหรือโฟอาร์มเอตาเลสแฮนโบไวไวแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นขว้างระเบิดนะ พอดกาเนตนะครับ น่าจะเป็นการขว้างระเบิด สวย เออ ระเบิดจริงด้วยนะ แล้วเราทำไงต่อเนี่ย เดี๋ยวลองใช้เป็นแคนนอนโบหมุนขึ้นไปข้างบนก่อน ไม่รู้มีอะไรไหม แต่มีสวิตช์ตรงนี้อ้ายระวังดิโอ้โหเสียเวลานะเนี่ยเสียเวลานะเว้ย แล้วไงต่อ ลมมันปิดแล้วมันยังไง แล้วยังไงอีก โดดไปไม่ถึงอีก หมุนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่ได้เหรองั้นต้องเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ ไปขึ้นไป ไปแล้วหมุนขึ้นอ้ายหล่น โอ้แม่งควบคุมยากว่ะ จอยก็ไม่ค่อยดีด้วยนะยังไม่มีตังค์ซื้อเลยครับจอยแค่จอยอันเดียวยังไม่มีตังค์เลยตอนนี้ ไปต่อครับ เป็นลิฟต์กว้างขนาดนี้นี่มาแน่ๆแหมพูดถึงก็มาทั้งมัมมี่ทั้งหมาป่านะไอ้พวกชิบหายมานี่เข้ามาเข้ามาอยากเข้ามาก็เข้ามามีเท่าไหร่ก็เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามา มีอีกไหมมามัมมี่หลับไปซะโอ้โหเฮียยังไม่ได้ใช้เลย เฮ้ยยังไม่ทันได้ใช้โดนตีไว้เข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเลือดชิบหายแล้วเลือดเอาระเบิดไปกิน เอาเนื้อหนาโอ้ อุ้ยกลับล่างแล้ว เบนโอ้โหเบนห้าวเบนห้าว <laughs> เบนห้าว เบนห้าวอีกแล้ว มามีอีกไหม ดูจากทรงแล้วน่าจะมีนะครับ มีไหม ต้องมีสิมันต้องมีดิ เอาไม่มีครับอะไรบทจะมีก็มี บทจะไม่มีก็ไม่มีนะครับแล้วเราไปไหนต่อเนี่ยข้ามไม่ได้ไหมเนี่ย เอาทำไมข้ามไม่ได้อะ ทำไมเข้าไปไม่ได้อะ แล้วไปตรงไหนเนี่ย บ้า
A readout of your area shows a small space you might be able to crawl through.
กระโดดก็ไม่มี ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วเราต้องกลับร่างเป็นเบนแหละแล้วก็เข้าไปในท่ออันนี้เนาะ หวังว่าจะใช่ใช่แหละก็ปู่แม็กบอกให้เราย่อตัวลงมาแล้วตัวหาอะไรย่อลงได้ ไอตัว จิ๋วๆก็ไม่มีนะ
Readout of your area shows a small space you might be able to crawl through.
ครับไอตัวอะไรวะ เบนจริงๆด้วย มาครับออกมาที่ข้างนอกฐานของช่างประปานะครับ ที่ภูเขารัชมอร์รัชฮอรัชมออะไรสักอย่าง เป็นหน้าของประธานาธิบดีใช่ไหมเนี่ยจะไม่ผิดนะ อุ้ยคว้าระเบิดไปไหน เดี๋ยวเจอน้อยหนาเดี๋ยวก่อนหมาป่ามาสิหมาป่ามาหมาป่าหมาป่ามาโอ้มัมมี่มาแล้วมัมมี่ไตโคนไป เอาระเบิดไปกิน โอ้โห มันตีแล้วมันเหมือนมันโดนก็จริงนะมัมมี่มันโดนเราโจมตีนะ มันรู้สึกว่ามันโดนนะเว้ยแต่ว่า มันชิลมากเลยแบบเหมือนมันไม่เจ็บอะ ไปต่อ มันจะล่วงไหมเนี่ย ไปไหนต่อนี่ ขึ้นบนนู่นเหรอหรือทางนี้ทางนี้ครับ รู้สึกว่าจะมีทางให้ไป2ทางครับเดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นก่อนไหม เดี๋ยวเราใช้เป็นโฟอาร์มนะครับขยับกล่องเหล็กไปตรงนู้นก่อน มาแปลงร่าง ไป น่าจะมีของให้เก็บ อาจจะนะถ้าไม่มีก็ แม่ง ช่างแม่งครับ ไปต่อ โดดดีๆนะระวังร่วงนะโฟอาร์มนะ ร่วงได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย อันนี้มีอะไรไม่มีหาเลย น่าจะมีการ์ดซูโม่ นี่ไงซูโม่สแลมเมอร์การ์ดทอง สวยงามไปต่อไป ไปไหนอีก เราต้องขยับกล่องไปตรงอีกทางหนึ่งนะครับจะต้องขึ้นกล่องแล้วก็โดดข้ามขึ้นไปนะครับ แหมมันจะทำอะไรให้มันยุ่งยากทำไมไอตัวที่มันกระโดดสูงๆก็น่าจะมีเนาะ อย่างฮิตบาร์เนี่ยตัวนี้น่าจะโดดสูงพอสมควร มา เฮ้ยระวังร่วงสวยแล้วก็เป็นไว้วายใช้เถาวันโหนข้ามไปนะครับ ระวังระวังระวังไว้วายนะระวังนะโอ้โหจมูกอย่างยาว มีตัวอะไรมาไหมเนี่ย จะมีตัวอะไรไหมทำลายจมูกเล่นดีไหมเนี่ยเอาดิ ทำลายจมูกเล่นครับ เราได้เป็นไอตัว DNA ไว้อัพท่าของตัวละคร ก็คุ้มอยู่นะ ไปต่อ เดี๋ยวล่วงว่ะมันจะมีแบบว่าบางอันที่มันจะล่วงไหมอะ ไป โหนเถาวัลย์ไปต่อ อ้าวเก็บอันนี้ก่อน เหมือนเป็นเกาะ เสริม DNA สีเขียวนะมา นี่แน่รู้ไหมว่าโจมตีแรงนะเว้ยสมเกาะเข้ามาสิ เข้ามาเยอะๆเลย ในขณะที่กำลังมีเกาะเข้ามานี่คว้าระเบิดไปแล้ว ตายไหมไม่ตายแล้วถึกจัด โคตรเกลียดเลยมัมมี่โอ้หมาป่าก็โอเคมาหลับไปซะเรียบร้อยหลับเกือบหมดสวย ต่อครับ มาอย่าเข้ามาเข้ามา หมาหมูนักใช่ไหมหมาหมูอ้าวเกาะหมดที่ผายอ้าวมัมมี่ไซโคนวัดกันตรงๆวัดกันตรงๆมีตัวมาแจมเหรอหมาปลาขาวมาแจมนี่นะ ตายซะหมดยังไม่หมดเหลือตัวนึง จะหมดให้กูได้ยังเนี่ยโอ้เยอะจังวะเยอะเกินแม่งลุมซะแบบน่าเกลียดเลย รู้ไหมเนี่ยเบนเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆธรรมดานะเว้ยแค่มีพลังแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนแค่นั้นเองจำเป็นต้องลุมกันขนาดนี้เลยเหรอ มาที่ห้องอะไรสักอย่างนะครับ ดูจากสภาพอ้าว
Victor is one of the toughest creatures found on Ghostfreak homeworld.
วิก เตอร์ มาเป็นลูกน้องของโกสฟิกอีกตัวนึงครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นอกรีตนะครับ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องปัญญาอ่อนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตีอย่างแรง เดี๋ยวเจอด็อกเตอร์วิกเตอร์นี่ไปเดี๋ยวเจอด็อกเตอร์แอนิมอลผู้ควบคุมสัตว์อ่ะผมว่าน่าจะต้องเจออยู่นะไม่รู้ว่าด่านไหนน่าจะมีนะ เอาคว้าระเบิดไปสวยตายไหมไม่ตายว้าย กันทันมาตายนะ คว้าระเบิดไปแล้วโอ้โหคว้าไปไหนเอ้ยแต่โดนไม่เป็นไรมีอะไรไหมวิกเตอร์2ตัวอย่างโกงหลับไปซะไม่หลับ อุ้ยอุ้ยหลับไปสิไม่หลับไม่ยอมหลับอุ้ยโอ้โหเย็ดเข้ เฮ้ยใจเย็นเบนกัน ก่อนนี่เจอ โอ้ นี่บาทนี่แน่แล้วก็ไซโคนตัว เฮ้ยเอ้ยยาเอ้ยยา เฮ้ยเจ้าเฮ้ยยื้อจ้าจ้าไซโคนไม่ตายสักทีวะ โหแม่ง เอาไงดีเจอโฟอาร์มไหมเจอจอมพลังจอมพลังจอมพลังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยโดนลุมตายไหม เรียบร้อย
Conduits for those doors run through that power core.
อันนี้ ทำอะไรต่อ
Destroy it,
เหมือนจะต้องทำลาย
be able to get through.
power core นะครับให้หมดนะน่าจะอยู่ข้างบนเป็น นี่ไงรูปดวงไฟอันนี้นะ น่าจะต้องทำลายไปทีละจุดนะครับไป เดี๋ยวทางขวาไหมข้างบนไม่ได้มีทางขวาไปหมุนขึ้นไปทำลายทีละอัน เหลืออันนึง ถ้าทำลายอันนี้ได้แท่นใหม่น่าจะขึ้นมา ใช่ไหม แท่นนั้นใหม่นะครับแล้วมันต่างจากอันเดิมตรงไหนอ่ะมันจะปีนได้สูงขึ้นเหรอโอ้โห อ๋อสามอันลวดไป สามอันลวดสวยควบคุมดีๆควบคุมดีๆควบคุมทิศทางดีๆจอยก็ควบคุมยากๆนะครับ มา สวยสวยสวย ไงต่อ พลังงานหมดพลังงานพังโอเวอร์โหลดหรือยังไงประตูเปิดไปต่อครับ สวยงาม กลับร่างไว้ก่อนนะครับชาร์จพลังเอาไว้แปลงร่างแล้วมันจะได้พลังเต็ม มาต้องมีอะไรสักอย่างนะมาหมาป่า3ตัวมาดิ แค่หมาป่า3ตัวไม่เป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยหมาป่า3ตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่แล้วหมาป่า3ตัวโอ้โห มันก็โผล่มาเรื่อยๆเลยวะ เบนเป็นแค่เด็กธรรมดานะเว้ย เอ้ยมาดิอยากมาเท่าไหร่ก็เข้ามาอยากตายก็เข้ามาเยอะเกินไปนะบางทีมันก็ น่าหงุดหงิดนะโดนลุมแบบเนี้ย โกงไปแล้วโอ้โหเยอะเกินชิบหายหมาป่า เข้ามา เฮ้ยจ้าจ้าเข้ามาเข้ามาจะจัดการให้หมดจะจัดการให้หมดจะจัดการให้หมดไม่ให้เหลือโอ้โห เฮ้ยมา ห้องต่อไปผมว่าก็ต้องมีห้องต่อไปต้องเป็นมัมมี่ใช่ไหม ใช่ไหม ห้องต่อไปจะเป็นมัมมี่ใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องของวิกเตอร์แล้วก็จะมีห้องรวมใช่ไหมนี่เป็นการอ่านเหตุการณ์ล่วงหน้านะ แม่งต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอะ มามัมมี่กูว่าแล้วหลับไปซะหลับไปตัวหนึ่ง ว้ายใส่โคนอีกแล้ว เกลียดจริงๆเลยไอ้มัมมี่เนี่ยมัมมี่เอ้ยเข้ามา อยากลุมนักใช่ไหมเข้ามาเข้ามาให้หมดอยากลุมก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย มาทีเดียวเลย อุ้ย เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดก่อนแล้วก็คว้าระเบิดไปแล้ว สวยเอาน้อยหนาไปกินสวยตายไหมตายตัวหนึ่งอีกตัวนึงไม่ตายระเบิดไปกินสวย คว้างน้อยหนา งดงามมาอีกกูรู้ว่ามึงต้องมา อ้าวได้ท่าใหม่ โอ้ ไว้วายแล้วแหละ กันก่อน แปลงร่างเป็นไววายแล้วก็ท่าไม้เอ้ยจ้าโอ้เป็นการฟาดแส้ติดหนามนะครับโอ้โหสวย แรงครับดูรุนแรงมากเป็นไงแล้วไม่โดนเฮ้ยจ้า โดนโดนถึงจะโดนแต่มันดูเหมือนไม่โดนนะอุ้ยโอ้กลับร่างอีกแล้วอะไรเนี่ย กันก่อน ฮิตบาร์นะฮิตบาร์เป่าแม่ง ไซโคนไม่ตาย มันโดนนะเหมือนไม่เป็นหาเลยไซโคนตายไหม หาเลยตัวเดียวโอ้โหดูทำท่าทำทาง พ่นไฟ สุสุกติไปซะ โอ้โหไม่ตายตัวสุดท้าย มาหมดยังโอ้โห เอ้ยระวังระวังนี่แน่นี่แน่ย่าไซโคน ไซโคนไปสวยๆย่า ไซโคนเพลิงหมดต่อไปไปห้องวิกเตอร์ใช่ไหมหรือห้องรวมมาจะมายังไงก็มา ต้องเจอไวๆแหละพวกมึงไม่ใช่ห้องวิกเตอร์ครับแต่เป็นห้องหมาป่ามัมมี่ครับ ผมว่าวิกเตอร์น่าจะมาด้วยนะ มันต้องมาแหละดูจากสภาพ มาสิ เยอะไปนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยไอตัวนู้นแม่งก็ยืดแขนได้เหมือนไวๆครับเอาน้อยหนาไปกินตายซะเอาไม่ตายเอาน้อยหนาไปกินโอ้โหคว้างไปไหนแต่ก็โดน โอ้โหเฮ้ยเยอะเกินไปแล้วหลับไปซะ โอ้หลับไม่หมดว่ะมาเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามาทีโอ้โหกลับล่างโอ้ยระวังระวังเบนการก่อนเบนเบนใจเย็นเบนการไว้ก่อนไว้ เข้ามา เหลือตัวนึงครับเหลือมัมมี่ไซโคน โอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ยอุ้ย วันไหมวันไหมล่ะ วันไหมล่ะ อยากวันก็เข้ามาดิเข้ามา หมดแล้วอ่ะ เหลือวิกเตอร์เดี๋ยวมันต้องมีวิกเตอร์เดี๋ยวจริงๆ แล้วไงต่ออ้าวมีที่ให้เก็บ ทำไมวิกเตอร์ยังไม่มาดีแล้วล่ะ ให้มันเป็นห้องรวมแบบนี้แหละดีแล้วครับดีกว่าเจอวิกเตอร์มันตัวใหญ่ตีแรงครับน่ากลัวแต่เราก็ตีแรงนะตอนเนี้ยสวยสวย เฮ้ยรำคาญวะนี่นะ เอ้ย โอ้โหว้าวมาจนได้นะครับวิกเตอร์ไม่หลับนะตัวอื่นโดนไปแล้วหลับนะครับท่าของไวไว เอาระเบิดไปกินก่อนเว้ย เอาระเบิดไปกิน ไม่ตายเว้ย อุ้ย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 มันวาร์ปมาได้วะน่ากลัวอุ้ย เชี่ยดีอย่างแรง เดี๋ยวนะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนถ้าวิ่งไวๆเอาระเบิดไปกิน โอ้โดนนึกว่ายังไม่โดนแล้วนึกว่าปลาวืด เอาระเบิดไปกิน โอ้โหปลาไปไหนนี่กู ตายแล้วทีดิ โอ้ยโอ้ยพลังยังหมดพลังงานยังหมดกลับร่างก่อนนะครับ เหลือเปลี่ยนก่อนฮิตบาร์ เฮ้ยใจเย็นกูจะตายแล้วเว้ย ใส่โคนใส่โคนใส่โคนย่อ หาปะ มาดิเหลือตัวเดียวเนี่ยมาวัดๆเลย พ่นไฟไม่โดน บางคนนี้สุดสตอม <laughs> คนละเกมยาสวย เยี่ยมโอ้โห แม่งกว่าจะผ่าน อย่างลำบากเลยครับโดนลุมแบบหมาหมู่ มัมมี่
We're too late.
ห ม
Ghost Freak has taken the ethereal amplifier.
ู่ หมาป่าหมู่วิก
What's that?
เตอร์หมู่แม่งโคตรโกงเลยแม่งไม่รู้จะโกงไป
Some sort of supernatural stereo?
It boosts negative energy to dimensional proportions.
ไหนแม่งลุมแบบน่าเกลียดอะ
Adapted to fit a null void projector,
แม่งแบบ ทุกคนต้องลองเอาไปเล่นนะครับ
there's no telling how large a portal could be created.
มันเหมือนจะง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายอะ
We've got to stop Ghost Freak before Vilgax gets his tentacles on that machine.
แต่บาง คนอาจจะง่ายก็ได้นะ ครับ
How do we stop
กำลังตามหาโกสฟีกกันอยู่นะครับตอน นี้
In all my years of fighting bogeymen,
โกสฟีกทำทุกอย่างเลย นะครับ
the best weapon has always been the same. Information.
ได้ตำแหน่งของโกสฟีก แล้วตอน นี้
Better get moving. It looks like he's headed to the Windy City.
คลิปหน้าอาจจะต้องเจอกับโกสฟีกอาจจะนะ พัมเบอร์เบดเรียบร้อยนะครับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ